ถ้าเราจะเปิดร้านค้าออนไลน์ แบบพวกเราก็ทำได้เนาะเป็นนักเรียนนะคะเปิดร้านค้าออนไลน์เนี่ยไม่ยากเลยนะคะอย่างแรกเลยที่เราจะต้องมีคือชื่อร้านนะคะ ชื่อร้านเนี่ย แนะนำเลยว่าไม่จำเป็นต้องตั้งชื่อยากนะคะบางคนเนี่ยโอ้โหชื่อร้านยาวมากลูกค้ามาก็อ่านไม่ออกนะคะแปลว่าอะไรใช้ศัพท์ยากภาษาอังกฤษยังไม่ใช้ใช้ภาษาฝรั่งเศสภาษาเยอรมันนะคะ มันมันยากเกินไปอ่าถ้าอยากจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษเนาะหรือภาษาต่างประเทศเนี่ยก็แนะนำว่าให้มันเป็นชื่อที่อ่านง่ายจริงๆแล้วเนี่ยหลักการของการตั้งชื่อร้านเลยควรจะนะคะให้เหมาะสมกับสินค้าหรือบริการที่เรานำมาจำหน่าย สมมุติเราจำหน่ายนาฬิกา เราก็ตั้งชื่อร้านให้มันมีคำว่า watch คำว่า time อะไรแบบเนี้ยนะคะไม่ใช่มาเป็น petty shop อะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือ beauty shop นะจะขายนาฬิกาแต่เป็น beauty shop มันก็ไม่มีความเกี่ยวเนื่องกันลูกค้าก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราจะขายนาฬิกาหรือจะขายความสวยความงามนะคะชื่อร้านเนี่ยนะคะควรจะ จำง่ายและมีความเกี่ยวข้องกับสินค้าของเรานะคะสมมุติลลิตาลลิตาจะตั้งชื่อร้านสมมุติจะขายนาฬิกาลลิตาช็อปเขาก็ไม่รู้แล้วล่ะค่ะว่าลลิตาเนี่ยขายอะไรอ่าอาจจะเพิ่มเติมเป็น The ลลิตา Watch Shop อะไรอย่างเงี้ยได้อยู่นะคะเนาะคือเกี่ยวข้องกับจุดยืนของร้านนะคะร้านจะขายสินค้าอะไร ประเภทไหนนะคะ ขายนาฬิกาด้วยขายเครื่องสำอางด้วยขายเสื้อผ้าด้วยรวมแล้วมีทุกอย่างนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยจุดยืนก็คือขายเฉพาะอย่างนะคะใครต้องการนาฬิกามาที่ร้านของคนนี้ใครต้องการเครื่องสำอางมาที่ร้านของคนนี้นะคะช่องทางการชำระเงิน ชำระเงินโดยวิธีไหนได้บ้างถ้าเราจะเปิดร้านค้าออนไลน์ชำระโดยการโอนเงินใช่ไหมคะโอนเงินผ่านทางธนาคารธนาคารก็มีเยอะเหลือเกินเราจะมีธนาคารไหนให้ลูกค้าเลือกบ้างเพราะอะไรเราจะต้องมีช่องทางการชำระเงินให้ลูกค้าเลือกบางคนเนี่ยซื้อสินค้าออนไลน์ไม่อยากเสียแม้กระทั่ง ค่าโอนเงิน เนาะสมมุติลลิตาเป็นเจ้าของ ร้านนะคะธนาคารช่องทางการชำระเงินผ่านทางธนาคารเนาะไม่ว่าจะเป็นโอนเงินผ่านทางธนาคารเลยผ่านตู้ เอ ที เอ็ม หรือผ่าน internet banking mobile banking มีกสิกรอย่างเดียวเลยค่ะ คนนี้อยากจะซื้อสินค้าบ้าง อ่า แต่คนนี้มีแต่ธนาคารกรุงไทยโอนไปต่างธนาคารเสียอีกยี่สิบห้าบาทลูกค้าก็ไม่อยากชำระเงินแล้วฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเปิดร้านค้าออนไลน์เนี่ยการชำระเงินเนี่ยมันต้องครอบคลุมเนาะแต่ไม่ต้องเปิดทุกธนาคารนะคะ ในประเทศไทยเนี่ยมีธนาคารกรุงไทยออมสินกสิกรไทยพาณิชย์กรุงศรีธนชาติกรุงเทพธกส เออโหเยอะไหมเยอะไปนะคะเราก็เลือกหลักๆเนาะเราจะเปิดร้านค้าออนไลน์อะไรบ้างที่เขานิยมใช้กันอ่ากสิกรนี่โอนง่ายที่สุดไทยพาณิชย์กรุงไทยเพราะว่าเผื่อข้าราชการหรือนักเรียนด้วยกันเนาะเขาก็จะมีบัญชีกรุงไทยเป็นสำคัญใช่ไหมก็เลือกเอาประมาณสัก สามสี่ ธนาคารก็พอนะคะนอกจากช่องทางการชำระเงินผ่านธนาคารไม่ว่าจะเป็น เอ ที เอ็ม โอนเงินที่ธนาคารเองนะคะ mobile banking internet banking เนี่ยนะคะก็จะมีวิธีการอื่นเช่นชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสก็ได้อ่าสะดวกตลอดเวลาเนาะหรือชำระผ่าน PayPal เดี๋ยวเราจะได้ศึกษากันนะคะว่าไอ้ระบบช่องทางการชำระเงินเนี่ยนะคะมันมีอะไรบ้างเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมีความอดทนและความมุ่งมั่นถ้าสมมุติเราเปิดร้านค้าออนไลน์นะคะยกตัวอย่างง่ายๆเราขายออนไลน์ผ่าน Facebook Instagram หรือ ไลน์ อะไรเงี้ย ไม่ใช่ว่าเราเสนอขายไปปุ๊บโพสต์ปุ๊บเนาะจะได้ขายเลยใช่ไหมคะ วันละโพสต์เดือนละโพสต์ ลูกค้าจะจดจำไหม ลูกค้าก็ไม่จดจำเราต้องอดทนค่ะโพสต์ไปบางทีอาจจะมีเพื่อนใน Facebook มา แซะบ้างรำคาญโพสต์ขายของออนไลน์อยู่ได้เราก็ต้องอดทนค่ะไม่เป็นไรก็ปล่อยเขา พูดไปแต่เราทำธุรกิจแบบนี้เราทำธุรกิจค้าออนไลน์เราต้องอดทนนะคะต้องขยันนะคะช่องทางการจัดจำหน่ายอ่าเมื่อกี้เนี่ยพูดไปแล้วว่าเราจะจัดจำหน่ายผ่านวิธีใดบ้างนะคะถ้าใครได้อ่าถ้าจำได้ก็คือในเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายก็คือวิธีการที่จะเคลื่อนย้ายสินค้าจากผู้ผลิตไปยังผู้บริโภคเราจะมีวิธีการจัดจำหน่ายอย่างไร ส่งทางไปรษณีย์ขนส่งโดยเอกชนหรือนำสินค้าไปส่งเองให้กับลูกค้านะคะสินค้านะคะสินค้าที่จะขายคืออะไรอ่านี่เราต้องเลือกนะคะเงินทุนต้องมีเงินทุนนะคะ อ่าต้องมีเงินทุนในการที่จะซื้อสินค้ามาขายนะคะแรกๆอาจจะไม่ต้องลงทุนเยอะ นะคะ รวมไปถึงเงินทุนที่เราจะใช้สมมติเราใช้ Facebook เป็นสื่อเนาะ ใช้ Facebook นี่ลงทุนอะไรคะ เติมอะไร เติมเงินนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนนะเติมเงินเพื่อใช้อินเทอร์เน็ตเช่นเดียวกันนะคะแผนการตลาดอ่าเราจะมีรายการส่งเสริมการขายยังไงจะวางแผนยังไงอาจจะมีกิจกรรมอะไรบ้างเช่นอะไรซื้อครบห้าร้อยส่งฟรีซื้อครบ หนึ่งพัน ส่งฟรี อะไรก็ว่าไปหรือสะสมยอดลูกค้าที่มี ยอดซื้อครบ หนึ่งพัน บาท แลกรับฟรีอีกหนึ่งชิ้นอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็คือการขายอะไรที่เราจะต้องมีนะคะแล้วก็จะต้องมีเวลาเพราะอะไรนะคะขายออนไลน์เนี่ยมันทำยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะถ้าไม่มีเวลาโพสต์ไม่มีเวลาโต้ตอบกับลูกค้าการขายนั้นก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะอันนี้คือสิ่งที่ถ้าเราจะทำร้านค้าออนไลน์นะคะเราจะต้องเตรียมตัวสำหรับเก้าสิ่งนี้นะคะ